สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสก็มาพูดอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ แสงแดดมีประโยชน์กับผู้ป่วยอัลไซเมอร์อย่างไรนะครับ เอ่อ หลายๆคนก็จะถามว่า เอ๊ะ ผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยมัน เอ่อ มีวิธีอะไรบ้างที่จะช่วยให้การดูแลการ เอ่อ รักษาการป้องกันผลแทรกซ้อนของตัวโรคเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะครับ ซึ่งจริงก็มีหลายอย่างมากนะครับ เอ่อ นอกจากเรื่องยาเนี่ยก็เป็นเรื่องการดูแลต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคงจะพูดค่อยๆพูดในสเต็ปต่อไปนะครับ แต่ว่ามีอันนึงที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากๆครับ ก็คือ เรื่องแสงแดดกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะครับ หมายความว่าเอ๊ะแสงแดดเนี่ยมันมีประโยชน์กับมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกต้องบอกว่า เอ่อ การที่นำผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยพาไปให้โดน เอ่อ แดดอ่อนๆนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ที่ไม่ได้ร้อนเกินไปนะครับ เอ่อ อาจจะช่วงแบบเช้าตรู่หน่อยๆที่ เอ่อ ที่ไม่ได้มีแดดแรงมากนะครับ โดนสัก เอ่อ สิบห้านาที ยี่สิบนาทีตอนเช้า อาจจะทำกิจกรรมบริเวณ ห้องนั่งเล่นนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับที่มีแสงแดด เพื่อที่จะให้ไม่ต้องโดนแสงแดดโดยตรงก็ได้นะครับ เอ่อ หรืออีกทางนึงก็คือว่านอกจากไปเดินเล่นหรือทำกิจกรรมตอนเช้าเนี่ยที่ให้โดนแดดเล็กน้อยเนี่ย เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าเราให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในห้องที่อยู่ใกล้ๆแสงแดดเนี่ยเป็นเวลา ในช่วงกลางวันเนี่ย ให้จนถึง ก่อนที่จะทานอาหารเย็นนะครับ อย่างเช่นอาจจะ เอ่อ อยู่บริเวณห้องที่ผู้ป่วยเนี่ยเห็นแสงแดดตลอดเวลาเนี่ยตั้งแต่สักช่วง เอ่อ เจ็ดแปดโมงเช้าครับ จนถึง ห้าหกโมงเย็นจนกว่าพระอาทิตย์จะตกนะครับ ก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ย เอ่อ ได้รับ เอ่อ ประโยชน์จากแสงแดดเนี่ยค่อนข้างเต็มที่นะครับ เหตุผลแรกก็คือ หนึ่ง เมื่อผู้ป่วยเนี่ยได้รับแสงแดด เอ่อ ในตอนเช้าเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือระหว่างวันเนี่ย ร่างกายบริเวณผิวหนังเนี่ยจะไปผลิตวิตามินดีออกมาให้ร่างกายใช้ประโยชน์ได้นะครับ วิตามินดีนะครับ ดอเด็กสระอีนะครับ วิตามินดีเนี่ยมีประโยชน์มากๆครับในการที่จะช่วยให้ เอ่อ กระดูกและระบบกล้ามเนื้อเนี่ย เอ่อ แข็งแรงนะครับ แล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลเรื่องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่าเวลา เอ่ คนมีอายุบางท่านเนี่ย แพทย์ก็จะมีการตรวจระดับวิตามินดีครับเพื่อเพื่อดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกระดูกแล้วก็เรื่องสมดุลของภูมิคุ้มกันด้วยนะครับจะเห็นหลายๆครั้งที่ ที่เราเจาะเพื่อ เช็คคนไข้ด้วยนะครับ อันที่สองก็คือว่าการที่จะได้รับแสงแดดในในช่วงเวลากลางวัน นานพอสมควรเนี่ยครับอย่างเช่นที่ผมบอกว่าเออประมาณสัก ช่วง เจ็ดแปดโมงเช้าจนถึงช่วงเย็น ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเป็นเวลาเวลาติดต่อกันเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ต้องรับแสงแดดโดยตรงแต่ว่าอยู่ในห้องที่ ได้รับแสงสว่างจากแสงแดดธรรมชาตินะครับมันจะมีประโยชน์มากครับในการที่ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่อยู่ในระยะที่ระยะที่สามหรือว่าระยะที่เยอะนิดนึงอย่างที่ผมเคยได้กล่าวไปนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยเนี่ยที่ชอบมีอาการสับสนช่วงหัวค่ำนะครับถ้าใครที่เคยดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยจะทราบทันทีว่าผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยบางท่านที่อาการเริ่มเยอะเนี่ยช่วงหัวค่ำเนี่ยหรือช่วงพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ชอบสับสนได้บ่อยนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยการที่เรา เอ่อไม่เห็น แสงเนี่ยหรือว่าภาพมันดูมัวๆเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เห็นแสงสว่างในห้องเพียงพอหรือว่าภาพในตอนกลางวันที่เราเห็นเนี่ยมันมัวมันมีมุมอับในในบ้านเนี่ยทำให้ สมองและการมองเห็นเขาเนี่ยแปลภาพในจุดนั้นผิดไปนะครับอย่างเช่นอย่างที่เคยเห็นและได้ยินบ่อยๆก็คือเราอาจจะเห็นว่า สายไฟในบ้านเนี่ยเอ๊ะเป็นงูนะครับนะหรือว่า เห็นมดนะครับไต่ตามเพดานนะครับไต่ตามผิวหนังของของตนเองของผู้ป่วยนะครับซึ่งจริงๆไม่มีครับแต่ว่าผู้ป่วยจะพูดว่าเออมีตอนนั้นมีมดมีแมลงครับบางคนเอามือบี้ตามกำแพงตาม โต๊ะนะครับซึ่งจริงๆไม่มีไม่ได้มีมดไม่ได้มีแมลงนะครับแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยเนื่องจากว่าเขาอาจจะอยู่ในมุมอับของห้องครับไม่มีแสงสว่างเพียงพอหรือว่า ตอนที่ อยู่ในห้องที่จริงๆคนควรจะมีแสงตอนกลางวันถึงตอนเย็นแต่ว่ามันไม่มีครับก็ทำให้อาการเหล่านี้มาได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คืออาการเขาเรียกว่าสับสนช่วง ช่วงโพเพลหรือช่วงหัวค่ำนะครับที่ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ชอบเป็นนะครับ อันนี้ก็ประโยชน์ข้อที่สองของการได้รับแสงแดดนะครับ อันที่สามก็คือการได้รับแสงแดดติดต่อกันเป็นช่วงระยะเวลากลางวันเนี่ยทำให้สมองของผู้ป่วยเนี่ยตื่นตัวนะครับ ลดอาการซึมเศร้าได้ในผู้สูงอายุซึ่งเจอได้บ่อยอยู่แล้วนะครับเวลาแบบอยู่คนเดียวนะครับรู้สึกว่ามีโรคโรครุมเร้ามีไม่มีอะไร ที่ดีคนแก่ตัวลงครับ แสงแดดเนี่ยจะช่วยได้ครับช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ปรับ สารสื่อสื่อประสาทในสมองให้ ไม่มีอาการของโรคซึมเศร้าได้ง่ายครับ นอกจากนั้นก็คือ การที่เรามีแสงแดดตอนกลางวันระยะยาวๆเนี่ยทำให้การนอนตอนกลางวันเนี่ยน้อยลง ร่างกายมีการตื่นตัว กลางคืนก็จะหลับได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อสามที่สำคัญนะครับ ซึ่งสามข้อนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากเลยครับที่ช่วยให้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ย มีอาการสับสนนะครับคุมตัวโรคได้ง่ายขึ้นนะครับสับสนน้อยลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เมื่อไม่มีภาวะสับสนเนี่ยเราก็จะสามารถสื่อสารกับคนไข้ได้ง่ายนะครับ ทั้ง ตัวแสงแดดเนี่ยมีประโยชน์ทั้งเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะครับกล้ามเนื้อเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับเรื่องลดอาการสับสนช่วงโพเพหรือช่วงหัวค่ำได้ครับช่วยลดอาการซึมเศร้าแล้วก็ช่วยทำให้การนอนหลับตอนกลางคืนเนี่ย ดีขึ้นนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่าการที่ผู้ป่วยเนี่ยได้ ได้รับแสงแดดเป็นระยะเวลา นานช่วงกลางวันเนี่ยก็จะทำให้กลางคืนหลับดีด้วยใช่ไหมครับ เพราะกลางคืนหลับดีเนี่ยโอกาสที่ผู้ป่วยจะอดนอนนะครับ แล้วเกิดอาการเขาเรียกว่าสับสนชั่วคราวในผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ หลายๆท่านที่ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยก็จะพบว่า เอ่อเมื่อผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่มีระยะรุนแรงนิดนึงเนี่ยอดนอนแค่นิดหน่อยหรือนอนเป็นช่วงๆเนี่ยวันรุ่งขึ้นเขาก็จะเหมือนอาการอัลไซเมอร์เนี่ยมันกำเริบแย่กว่าปกตินะครับ ซึ่งอาการนี้เมื่อผู้ป่วยนอนดีขึ้นนอนได้ยาวขึ้นนอนได้ลึกขึ้นเนี่ย อีกวันหนึ่งเขาก็จะดูเป็นผู้ป่วยที่อาการดีเท่าเท่าเดิม อาการที่อยู่ดีคนไข้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์แย่ลงเนี่ยมันเกิดมักจะเกิดจากภาวะเขาเรียกสับสนชั่วคราวซึ่งเกิดจากคุณภาพในการนอนเนี่ยไม่ค่อยดีครับซึ่งเมื่อ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ย กระปรี้กระเปร่ากลางวันนะครับกลางวันตื่นมากขึ้น แล้วก็ช่วงโพเพไม่สับสนกลางคืนก็จะหลับแบบมีคุณภาพพอตื่นมาก็จะไม่มีภาวะสับสนชั่วคราวในผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะครับซึ่งมันก็จะเป็นวงจรที่ถูกต้องนะครับมีการนอนหลับที่ปกตินะครับแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ย มีสุขภาพใจที่ดีนะครับก็ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับที่ได้รับฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี คลิปเรื่องเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ทยอย พูดมาช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไม่ได้พูดเรื่องอัลไซเมอร์มานานแล้วนะครับขอบคุณครับ